ครับ คลิปขึ้นมาเรียบติดครับติดครับตรงนี้อบต.ป่างิ้ว มาแล้วดูเพื่อน ยามครับดูไป ได้ครับให้ผู้ใหญ่แบงค์ยิงทันทีเหมือนกันครับลูกนี้ติดเซฟนะครับ เจิดของอบต.ป่างิ้วนะครับ ออดลูกขึ้นมาประมาณเบอร์4ครับลูกนี้ครับไม่ดีเท่าไหร่นะครับ ติด ครับได้อยู่ ครับพอมา เส้น เนี่ยครับไม่ได้ขึ้นค่อยๆยิงทีเหมือนกันครับอาจารย์ครับโอ้โหงี้ ติดเซฟผู้รักษาประตูนะครับ มองดูเพื่อนอ้าวเรียบจ่ายผิดนะครับสงสัยแดดส่องตาครับผิดสี มาแล้วจีขึ้นมาเบอร์7ป่างิ้ว เราพิการได้โอ้ครับ โอ้ รับเป็นประตูนะครับผม ดูครับเดี๋ยวมาดู แยงแตนแล้วเดี๋ยวมาดูครับเดี๋ยวมาดู ทีเอครับ เขียนมาครับตรงนี้โดนนำไปแล้วครับเดี๋ยวมาดูครับ การแก้เกมจะทำยังไงครับ พี่ตูครับดูครับครับเฮียแบงค์บังพิงตกส้นได้ไหมครับไม่นะครับ ไอ้เบอร์2โอ้ลูกนี้ครับไม่ทันนะครับ เอาแล้วครับ เดี๋ยวมาดู ความเก่าของทีม TJA นะครับว่าจะแก้เกมยังไงครับไม่ถึง5 นาทีครับ โดนทักทายไปก่อนครับโดยอบต.ป่างิ้ว ผมก็ไม่ใช่นักพากย์มืออาชีพครับต้องมีนิดนึงครับ น้ำเลี้ยงถึงจะพากได้ครับมาตั้งแต่เช้านะครับ มาพากคู่นี้โดยเฉพาะนะครับ เจิด ได้บอลมองดูเพื่อนเลี้ยงขึ้นมานะครับไปลิงเต้นฝั่งซ้ายออสเข้ามาติดอาจารย์เบอร์22เปิดมาเปิดเป็ด แพ็ค เปิดมาพี่อ้อม ครับจังหวะนี้นะครับ อย่าอะไรอยู่ครับลูกนี้ระวังครับอย่าเข้าข้างหลังอย่าตอดอย่าเตะนะครับฟุตบอลการกุศลนะครับ จากคู่หนึ่งคนนี้คู่สี่ ครับแต่เมื่อเช้านี้ดูวัยรุ่นกันไปแล้วมาดูคู่ที่สี่ครับ เรียกเอาโสของแท้นะครับถ้อยทีถ้อยอาศัยนะครับ แล้ว ย่ำออกมาให้หนุ่มผมทองเปิดให้ เจ็ดคิวอยู่นะลูกนี้โอ้ติดกันดีครับเปิดเจ็ดปากเร็ว หากแล้ว หากแล้ว มีเพื่อนไหมหยุดรอเพื่อนนะเวท หลอกล่อ ได้มาถึงก้าไปติดที่ตาย โอเคได้ดีครับตรงนี้แต่ติดปากนิ้ว เฮ้ยก็ดูเพื่อนออกขึ้นมาเล็ก ประตูเซฟได้นะครับลึกไปหน่อยนะครับ อาจารย์แพ็ค อะไรหนุ่ม ผมทอง ส่งให้พี่อ้ำ ของ TGA นะครับ อย่ามาให้อาจารย์คนที่สอง เฮ้ย ไปเลี้ยวเล็กเองครับผู้ใหญ่แบงค์
สวยแบงค์สวย
หนากว่าเนาะ ลูกนี้ครับฟาวสกอร์นะครับลูกนี้